เอาสวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอ๊อดอีสานพาแซ่บนะครับมื้อนี้ผมจะนำเสนอนี่ครับผม เมนูไส้ขอดย่างนะครับนี่ครับผมเนี่ย อันนี้ไส้ขอดนี่ผมใส่ไส้งัวนะครับ เขามาเฮ็ดความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็นำมาไอ้ขอดเป็นคอเป็นคอไว้นะครับเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ยอันนี้ผมนำมาย่างนะครับผม เดี๋ยวเขานำมามึงวิธีการเฮ็ดกันเลยนะครับผมตามมาเลยครับ เอาครับเนี่ยเขามาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับผมเนี่ยผมจะนำไส้นะครับผมเนี่ยไส้ที่เขาล้างสะอาดแล้วนะครับผมเนี่ยเอามาขอดเป็นขอดเป็นขอดนะครับเนี่ยแล้วเขาจะเอาไปต้มนะครับเนี่ย นี่นะครับผมเอามาต้มเลยนะครับผมไส้นี่ผมใส่ไส้งัวนะครับไส้งัวผมจะใส่อยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผมเนี่ย ได้แล้วเขาก็เอามาต้มเลยนะครับใส่ลงไปเลยครับผมเนี่ย ผมจะใส่เวลาต้มอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยมาเมืองกันอีกเทียนะครับผมครับต้มให้สุกเลยนะครับผม เอาครับเครื่องต้มเขาก็มีข่าใบมะกรูดนะครับนี่ข่ากับใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับผมเขาจะใส่ลงไปนะครับอันนี้ผมก็จะใส่เกลือไปน้ำนะครับซ้อนหนึ่งครับเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่านาทีเลยนะครับเนี่ย เริ่มหอมแห้งแล้วครับผมเนี่ย เอาครับนี่ได้เลยนะครับผมเนี่ยได้ห้องมาปิดไฟแล้วครับผมเนี่ยผมใส่เวลาอยู่สิบห้านาทีนะครับผม เสร็จแล้วเขาก็มานำมาตักออกนะครับ คีบออกเลยครับผมคีบไว้ให้เย็นก่อนนะครับนี่เอาครับไว้เลยครับผม เอานี่ครับได้เลยนะครับนี่เขาจะนำตัวนี้นะครับไปย่างนะครับผมแล้วเขาก็จะเฮ็ดแจ่วขมๆนะครับแซ่บๆนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเขามาเอาไปย่างกันเลยนะครับผมตามมาเลยครับ เอาครับผมนี่ได้เขาก็นำมาย่างเลยนะครับผมนี่ อันนี้ผมจะใส่ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆนะครับผมย่างแบบใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับนี่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ นี่นะครับผม เขากับมันพริกดูๆนะครับเพื่อให้เขาสุกได้เต็มที่นะครับให้เขาเหลืองทั่วถึงกันนะครับผม เอาครับผมเนี่ยเขาก็เริ่มพลิกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เริ่มเหลืองแห้งแล้วครับเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับเนี่ยมึงนะครับเนี่ย พลิกไปเรื่อยๆได้นะครับผมที่สำคัญคือต้องไฟอ่อนนะครับ หากว่าไฟแห้งหลายเขาจะไหม้ก่อนสุกนะครับเนี่ย ต้องพลิกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เริ่มเหลืองแห้งแล้วครับเริ่มหอมแล้วครับเนี่ย เอาครับเนี่ยเริ่มเหลืองเริ่มใกล้ได้แล้วนะครับเนี่ย ยังเหลืองยังหอมเลยครับเนี่ย ใกล้สุกแล้วนะครับเนี่ย เขาพลิกไปเรื่อยๆนะครับผม เอาครับนี่เขาย่างจนสุกเบิดเลยนะครับ ผมพลิกไปจนว่ามันไอ้สุกจนทั่วไอ้ทั้งเบิดเลยนะครับ สุดด้านนะครับ ผมนี่ อันนี้ก็สุกเลยนะครับ ผมเขาก็จะนำใส่จานแล้วก็นำไปหั่นเพื่อเสิร์ฟได้นะครับ ผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมมีอย่างดีๆผมจะนำเสนออีกนะครับ ผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ